หัวใจอย่างนี้คือผู้รู้แม้มดตัวเล็กๆตัวไหนก็ตามนั่นหลักกิจดวงหนึ่งอยู่ในนั่นน,นนะท่านพระพุทธเจ้าท่านถึงห้ามไม่ให้ไม่ให้ทำลายสัตว์แม้แต่อยู่ในคันก็ห้ามอันนี้เป็นเรือนร่างเครื่องเครื่องมือเครื่องอาศัยเท่าน,นั้นตัวผู้รู้เป็นผู้รับผ,ผิดชอบอยู่ในนั้นเราเปิดหัวใจพูดเลยเราไม่โศกทานใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามเรื่องความเปิดความตายเนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายไม่มีใครแข่งกันได้เลย เงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งวัตจกักรวัตกิจนี้ไม่ไหมที่นี่เราก็ว่าเกิดชาติเดียวชาติเดียวมันชาติเดียวอะไรกี่กับกี่กันมามันไม่ให้รู้อำนาจของบุญกุศลทั้งหลายเราสร้างมากน้อยเราจะไปถามจําได้ไม่ได้ไม่ต้องไปถามบุญบาปไม่เคยลาเอียงทําดีเป็นดีทําชัวช่วชั่วติดอยู่กับใจตลอดเวลาจําได้ไม่ได้ไม่สําคัญเนี่ยทีนี้เวลาบุญกุศลทั้งหลายมีมากแล้วมันก็ค่อขขยรวมเข้ามาลงมาลงในกิจภาวนาที่นี่ละทิพุ่งนะเข้าใจไหม นี่เราพูดถึงเรื่องเรื่องนี่กับธรรม <c oughs> คือมันอยู่ในหัวใจนี่นะหัวใจ่างนี้คือผู้รู้ท่านที่เรียกว่าใจใจนะ่ะคือธรรมชาติที่รู้แม้มดตัวเล็กๆตัวไหนก็ตามนั่นหลัก,กจิตดวงหนึ่งอยู่ในนั่นนะจิตดวงนี้มันขยายตัวเป็นอะไรได้ทั้งนั้นอำ,อำนาจของกรรมที่อยู่ในจิตนั่นนะไปทางดีก็ผิดคาดผิดหมายไปทางชั่วก็ผิดคาดผิดหมาย อำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ในจิตเน่ยพลังของมันดีดพาดีดพาจิตดวงนี้ดีดจิตดวงนี้ก็เป็นตุกตาแล้วดีดไปไหนมันก็ไปนเพราะฉะนั้นจึงต้องมีธรรมเป็นเครื่องกำกับให้รักษาเอาไว้ถ้าปล่อยให้จิตเลยพาดีดแล้วจมไปนี่จมมากี่กี่กับกี่กันแล้วเปิดหัวใจพูดเลยเราไม่สงทานใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามเรื่องความเปิดความตายเนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายไม่มีใครแข่งกันได้เลย ล้วนแล้วั้งแต่จกิจดวงนี้นที่กิเลสมันพาด,ดึงไปจ้งให้เกิดให้ตายตลอดเวลาโูงต่านั้นไปด้วยอำนาจแห่งกรรมเพราะทําดีทาชั่วทั้งสัตว์และมุคคลทําได้ด้วยกันอันนี้มันความหมุนไปอย่างนั้นอ่ะเรื่อยเรื่อยเรื่อยถ้าไม่มีธรรมเข้าขัดเข้าแย้งกันแล้วยังไงก็ต่างนี้ตลอดไปเป็นมาฉันไหนเป็นไปฉันนั้นไม่มีร้นไม่มีปลายนะอ,อนามัต,ตะโคเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งวัฏจกกักรวัฏจิตนี้ไม่ไหม,ไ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 มนั่นฟังทีนะ ถ้ามันมีทำเข้าไปคัดค้านปเป็นเบรกห้ามรอแล้วไม่มีนั่นที่มีได้กับเ้าทำสร้างให้ดีนะเนี่ยทำเางนั้นเพราะ,ะนั้นทำจะเป็นของจําเป็นผู้โลกสงสารมาคือพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิกศาสนารับรองโลกสงสารยืนกันมาตลอดเป็นเครื่องต้านทานกับกิเลสได้เป็นอย่างดีและชนะไปเรื่อยๆอย่างอื่นไม่มีเนี่ยจึงขวาให้ความยึดทำนะไอ้จิตนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ใครก็ตามมันจะวิ่งอยู่ข้างนอกนะมันไม่ได้เข้ามาข้างในเพราะไม่มีใครเตือนใครมีไม่มีใครบอกก่อนที่ <c oughs> พอรู้ตัวขึ้นมาเกิดขึ้นมานี่จิตมันกิเลสมันมันอยู่ในนั้นมันก็ผลักดันไปตามภูมิตามนิสยัยตามวัยของผูน้นั้นผู้นั้นอวัยวะพอ,อะพอใช้ได่แล้วมันก็ใช้ออกไปเรื่อยๆอ่อไปเรื่อยไม่มีอยู่มีถอยเนี่ยมีแต่ความพาเพลิดพาเพลินไม่รู้จักเป็นจักตายล่เรื่องกิเลส พาเกิดพาตายที่ไหนเกิดแล้วตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วตายแล้วหายเงียบหายเงียบมันไม่เคยเกิดเคยตายที่เราก็ว่าเกิดชาติเดียวชาติเดียวมันชาติเดียวอะไรกี่กับกี่กันมามันไม่ให้รู้นั่นน่ะในใจดวงนี้ลหละพนันจำบดีนะท่านพระพุทธเจ้าท่านถึงห้ามไม่ให้ไม่ให้ทำลายสัตว์แม้แต่อยู่ในคันก็ห้ามห้ามมาตลอดเลยไม่ทำลายยินในคันนั่นแหละที่จิตยองหนือในนั้นแล้ว จิตดวงหนึ่งอยู่ในนั้นแล้วมันนห้ามไม่ทำลายนี่แหละจิตดวงนี้แหละพาเกิดพาตายตลอดไม่มีใครมองเลยจิตดวงเนี้คือรู้รู้อยู่ในตัวของเรานี่แหละแต่มันรู้ไปทั่วไปหมดอ่ะที่เราก็เลยไม่มีที่ยึดที่เกาะเขาบอกว่าร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกส่วนนี้เป็นผู้รู้เป็นเราเป็นใจของเราหมดเลยความจริงมันไม่ใช่อันนี้เป็นรวนร่างเครื่องเครื่องมือเครื่องอาศัยเท่านั้นตัวผู้รู้เป็นผู้รับผิดชอบ อยู่ในนั่นดีว่ารู้รู้รู้นั่นเครื่องมือของมันตาหูจมูกลิ้นกายนี่เครื่องมือของใจถ้าตาบอดดูก็ไม่เห็นเสียเครื่องมือเสียหูหนวกก็ไม่ได้ยินเสียเครื่องมือเสียเข้าใจไหมส่วนความรู้นั้นไม่เสียนั่นเป็นแต่เครื่องมือมันเสียใบบ้าเสียจิตไปอย่างนี้เรียกว่าเครื่องมือเสียไปเรื่อยๆร่อนั่นนี้เวลาเราฝึกฝนลบลมทางถีนทัธรรมเข้าไปเรื่อยๆแล้วรทมนี่จะเข้าแทกเข้าแทรกเข้าไป เมื่อทเข้าแทรกแล้วก็ค่อยกําจัดสิ่งที่สกปรกแลอ้องรางทั้งหลายค่อยออกไปออกไปนี่ทำในซักฟอกด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาเรียกว่าด้วยศีลด้วยรมบ้างกันเถิดด้วยความดีทั้งหลายนี่เครื่องซักฟอกนะนี่แหละที่นี่เพราะนี่ซักฟอกแล้วอันนี้จะค่อยแสดงตัวขึ้นมาเพราะมีที่เกาะที่ยึดมองตรน้นด,ด,ดูนี้ได้แล้วทีนี่นะเด็กที่มีแะ่ป๋อมแปมป๋อมแปมไม่เช้ามองทางไหนมองว่าทางไหนก็ไม่มีฝั่งมีฝาเหมือน คนตกน้ําในมหาสมุทรมองนี้นี้มันเกือ่อยู่ในมหาสมุทรแต่มองดูฝั่งดูฟ้าที่สัตว์เหล่านี้จะไปเกาะไปยึดไม่มีนี่เราสัตว์โลกเวลานี้เหมือนกับตกอยู่ในห่วงแห่งมหาสมุทรปอมแปมปอมแปม,แปมทั่วโลกแินแดงแล้วจเจริญยิ่ไหนคนตกน้ําวันจะตายอย่ดิ้นต่างคนต่างดิน้นปอมแปมแปมเอาคำจเจริญมาจากไหนเอามาวัดกันสิเรามีหูมีตาดูตั้งภาพควบคันสิคนตกน้ําในมหาสมุทรเอามองลงไปว่าัน แล้วใครจะมีจุดที่หมายปลายทางพอจะหลุดพ้นไปได้มันป๋อมแบมแบ,ม,แบมด้วยกันหมดนั่นนี่คือไม่มีที่เกาะที่ยืดเหมือนคนตกน้ำในมหาสมุทรอันนี้กิเลสคือเป็นมหาสมุทรมหานิยมเรียกว่ามหาสมุทรให้ตกอยู่ในนี้ในนี้ท่ำมาดึงออกลากออกลากออกลากออกนั่นแหละท่ำที่นี่ผู้ที่มีเรือเข้าไปอาศัยที่เกาะเรือเข้าไปจมเรือได้พูดไม่ไม่มีเรือเกาะก็จมตรงนั้นจมตรงนั้น ผู้มีเรือเก็เคือมีบุญบรารมีที่สร้างมาหักเละถักรอดไปได้ด้วยอํานาจแห่งบุญนั่นเน่ยเป็นเรือเป็นเรือลําใหญ่ลาใหญ่ติดไปเรื่อย่ออันอนี้เวลาหนักเข้าหนักเขาอน,นี้ก็มีกําลังมากเขา้าที่นี่กล้าเข้าสู่อย่างที่ว่านาทีนะอ่าหนักเขา้าอํานาจแห่งบาการบุญกุศลของเราทั้งมวลนี่นะที่เราสร้างมาด้วยการให้ทานรักษ,ะษะาศีลภาวนาบริจาคมากน้อย จำได้ไม่ได้ก็ตามมันเหมือนกับแม่น้ําสายต่างๆที่ไหลลงมารวมทํานบใหญ่ทํานบใหญ่ได้แก่กิจกับภาวนาทีนี้เวลาบุญกุศลทั้งหลายมีมากแล้วมันก็ค่อยรวมเข้ามาลงามาลงในจิตภาวนาที่นี่แหละทิพุ่งนะเข้าใจไหมที่ว่าพุ่งี่นนักภาวนาท่านเวลาเข้าเข้าจุดที่จะไปแล้วไปอย่างนั้นแหละอำนาจของบุญกุศลทั้งหลายเราสร้างมากน้อยเราจะไปถามจําได้ไม่ได้ไม่ต้องไปถามบุญบาปไม่เคยลําเอียง ทำดีเป็นดีทำช่วมช่ว,ชวติดอยู่กับใจตลอดเวลาจำได้ไม่ได้ไม่สาคัญนี่แหละตัวดีตัวบุญที่ดีนี่แหละแทรกอยู่ในนั้นนี่แหละทำไปทำไปแก่กล้าสามารถขึ้นไปเรื่องจิตบุญกุศลนั่นแหละมันโดนบรรดาลให้รักศีนรักธรรมรักภาวนาเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีแต่บุญนะหนูให้ให้รักให้ชอบให้สนใจอยากทําไม่ใช่อื่นมาให้สนใจนะบุญเจ้าของนั่นแหละที่รวมตัวเข้ามาแล้วก็รวมกําลังเข้ามา าถ้จิตมีความจดจ่อต่อเนื่องไปด้วยทางด้านจิตใจ,จที่ควจรจะหลุดพ้นแล้วมันก็จอก่อไปหาจิตแล้วที่นี่นั่นจะเข้าเอาตัวนี้ล้หน้าที่นี่พราเข้าถึงจิตแล้วจิตเเคยว่าวุ่นขุ่นม,มัวที่ไหนบังคับปัญชาเขาด้วยจิตภาวนาเช่นเรากำนาภาวนาพุทโธพุทโธนี่กำลังตีรวมตีพยายามตีเข้าไปเรื่อยๆมันวุ่นวุ่นเท่าไรตั้งแต่วัน <c oughs> ตื่นนอนมาจกนกระทั่งปัจจุบันนี้มันอิ่มมันพอที่ไหนเราจะเอาพุทโธเข้าไป ให้มันวุ่นกับพุทธโธวุ่นกับพุทธโธวุ่นเพื่อสงบวุ่นกับกิเลสวุ่นเพื่อยุ่งเหยงิงวุ่นวายเพื่อเพิ่มความตดด่อร้อนเข้าไปปัดอันนั้นออกเอาอันนี้เอามันขี้เกียจกับบังคับใส่กับพุทธโธนี่เรียกว่าต้านทานกันทั้นต่อไปต่อไป,อไปมันก็มีจังหวะของมันพาะหนูไม่หยุดนี่แล้วเดี๋ยวก็ปรากฏความสงบเย็นใจขึ้นมาพอความสงบเย็นใจขึ้นมามันจะเห็นโทษแห่งความวุ่นวายทั้งหลายทันทีทันใดนะอ๋อความสงบเป็นอย่างนี้ท่าน โวยความวุ่นวายเป็นอย่างนั้นแล้วอันนั้นเป็นภยัยอันนี้เป็นความโกก็หนักทางความโกรกเข้าไปเรื่อยๆสิหันเข้าใจไหมล่ะเรีย <c> ก <oughs> ําภาวน,นา